ลูกค้ามีเงินฝาก ยู เอส ดี วันสิ้นปีแปลงค่าเงินบาทด้วยอัตราใดคะ ถ้าไม่ได้จดภาษีมูลค่าเพิ่มหักณที่จ่ายจากยอดเต็มหรือยอดรวม VAT คะจ่ายค่าจ้างให้มาทำงานชั่วคราวในนามบริษัทวันละสี่ร้อยบาทต้องหักณที่จ่ายไหมคะ สี่สิบวงเล็บสองไม่เกินวันละแปดร้อยผู้จ่ายต้องยื่นภงดหนึ่งไหมคะ ลูกค้ามีเงินฝาก ยู เอส ดี วันสิ้นปีแปลงค่าเงินบาทด้วยอัตราใดคะก็แปลงค่าเงินบาทณวันสิ้นปีนะครับลูกค้ามีเงินฝาก ยู เอส ก็แปลงค่าเป็นเงินไทยด้วยเงิน ยู เอส นั่นแหละครับลูกค้านี่เป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะครับนะบุคคลธรรมดาถ้าเขาไม่ได้มี ไม่ได้มีรายได้อะไรเป็นเงินที่โอนเข้าโอนออก ก็ไม่เห็นจะต้องยื่นภาษีอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับนะว่าเราจะต้องแปลงค่าเป็นเงินบาทณวันสิ้นปีนิติบุคคลก็ใช้อัตรามีเงินฝากทรัพย์สินก็ให้ใช้อัตราซื้อนะครับหรือใช้อัตราถัวเฉลี่ยก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะเลือกนะตอนนี้ก็กฎหมายชุดใหม่เนี่ยนะครับในมาตรา หกสิบห้า ทวิเนี่ยนะครับเขาก็ให้เราเลือกได้ว่าเราจะใช้อัตราซื้อนะครับเพราะเงินฝากก็เป็นทรัพย์สินนะครับหรือใช้อัตราถัวเฉลี่ยใช้ได้นะครับใช้ณสิ้นปี ถ้าไม่ได้จดภาษีมูลค่าเพิ่ม หักณที่จ่ายจากยอดเต็มหรือยอดรวม VAT คะ นะครับผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจคำถามคุณฝนนะครับแต่ว่าจะตอบด้วยความเข้าใจผมแล้วกันนะครับว่า ถ้าคุณฝนไม่จด VAT เนี่ย มันก็ไม่มี VAT ที่ต้องเรียกเก็บ นะครับผู้ประกอบการหรือลูกค้าอยู่แล้วหมายถึงว่าเวลาเขามาเรียกเก็บเราเขาไม่จด VAT เนี่ยนะครับสมมุติผมจะจ่ายเงินไปค่าติดตั้ง ค่าจ้าง เขาเรียกว่าต่อเติมออฟฟิศแล้วกัน หนึ่งหมื่น บาท นะครับสมมุติผมเป็นเป็นบริษัทเนี่ยมีผู้รับเหมาในกอไก่เนี่ยไม่ได้จด VAT มาคิดผม หนึ่งหมื่น บาทผมก็หัก สามเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทเลย ผมก็จ่ายไปแค่ เก้าพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดนายกอไก่ที่มารับจ้างผมเนี่ยเขาพอบอกคุณจอมผมจด VAT ด้วยนะ แสดงว่าเวลาเขาจ่ายค่าจ้าง หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเขาก็ต้องบวก VAT มาอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดร้อย เวลาผมหัก สามเปอร์เซ็นต์ ผมก็ยังคงหัก สามเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งหมื่น บาทเหมือนเดิมนะฉะนั้นเวลาผมจ่ายเงินออกไปเนี่ยเขาเรียกบิลมาทั้งหมดหมื่นบวกเจ็ดร้อยเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ผมหักไว้สามร้อยผมต้องจ่าย หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นะครับก็แตกต่างกันตรงนี้นะถ้าเกิดเขาจด VAT เนี่ย VAT ไม่เกี่ยวนะเราหักเฉพาะส่วนที่เป็นค่าจ้างเท่านั้นนะสรุปคำถามจากคุณน้ำฝนเนี่ยถ้าไม่ได้จด VAT เนี่ย ก็หักเลยจากค่าจ้างแต่ถ้าจด VAT ก็หักจากค่าจ้างเช่นกันนะ VAT ไม่เกี่ยวนะครับ อาจารย์คะจ่ายค่าจ้างให้มาทำงานชั่วคราวในนามบริษัทวันละสี่ร้อยบาท ต้องหักณที่จ่ายไหมคะคือถ้าจ้างรายวันเนี่ยก็เท่ากับเป็นเงินได้สี่สิบวงเล็บสองนะครับก็ไม่มีสัญญาผูกพันนะครับจ้างวันไหนเราจ้างวันไหนเขาก็เอาแรงกายมาทำเท่านั้นเองก็เป็นสี่สิบวงเล็บสอง สี่สิบวงเล็บสองวันละสี่ร้อยเนี่ยยังไงเขาก็มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ต้องชำระภาษี นะครับผมอยากจะให้คุณพรทิพย์เนี่ยลองคำนวณง่ายๆนะครับว่าสี่สิบวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองเนี่ยถึงเกณฑ์ไหนต้องเสียภาษีลองตั้งบรรทัดแรกดูนะว่าเงินเงินได้ใส่ตัวเลข เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไว้ก่อนนะเงินได้เนี่ยหักค่าใช้จ่ายเหมา ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน ก็แสดงว่าหักได้แค่ หนึ่งแสน สูงสุด นะครับเราก็ใส่ตัวเลข หนึ่งแสน มาบรรทัดที่สองหักลดหย่อนบุคคลนะครับก็คือตัวผู้มีเงินได้ได้อีก หกหมื่น นะครับหักได้อีก หกหมื่น นะแล้วก็ได้รับยกเว้นสำหรับเงินได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรก นะฉะนั้นเอาสามตัวนี้มาบวกกันเนี่ยก็คือ หนึ่งแสน ก็คือหักค่าใช้จ่ายเหมานะครับลดหย่อนก็คือ หกหมื่น กรณีที่เราไม่มีคู่สมรสเราคนโสดนะแล้วก็ยกเว้นอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น รวมแล้วทั้งหมดก้อนนี้ สามแสนหนึ่งหมื่น แสดงว่าบุคคลธรรมดาเนี่ยถ้ามีเงินได้สามไม่เกิน สามแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อปีเนี่ยไม่ต้องเสียภาษี นะครับแต่ก็ยังมีหน้าที่ต้องยื่นแบบอยู่ดี นะครับแล้วถ้าเกิดว่า สามแสนหนึ่งหมื่น บาทไปหารสิบสองเดือน ถ้าเรามีลูกน้องนะครับจ่ายเงินเดือนไม่เกินเดือนละ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสามบาทจุดสามสาม สตางค์ต่อเดือนเนี่ย ก็ไม่ต้องหักหน้าที่จ่ายเขาไว้เพราะแสดงว่าเขาไม่มีหน้าที่ต้องยื่นนะครับเงินได้เขาไม่เกิน สามแสนหนึ่งหมื่น บาท แล้วถ้าจ้างรายวันล่ะถ้าจ้างรายวัน เอา สามแสนหนึ่งหมื่น หารด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยมันก็ได้ แปดร้อยสี่สิบเก้าบาทจุดสามสอง บาทต่อวัน นะครับถ้าเราจ่ายไม่เกิน แปดร้อยสี่สิบเก้า บาทเนี่ยเราก็ไม่ต้องหักฉะนั้นจากคำถามคุณพรทิพย์เนี่ย นะครับว่าจ่ายค่าจ้างมาทำงานชั่วคราวในนามบริษัทวันละสี่ร้อยบาทเนี่ยสรุปก็คือไม่มีหน้าที่ต้องหักนะครับเพราะก็มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษี สี่สิบวงเล็บสองไม่เกินวันละแปดร้อยผู้จ่ายต้องยื่นภงดหนึ่งไหมคะคือ คุณจะจ่ายไม่เกินแปดร้อยสี่สิบเก้าบาทเนี่ยนะครับอันนั้นคือเรื่องไม่ต้องหักหน้าที่จ่าย นะครับแต่ทุกครั้งที่จ่ายสี่สิบวงเล็บสองไม่ว่าคุณจะจ่ายเท่าไหร่ นะครับต้องไปยื่นรวมในแบบภงดหนึ่งด้วยสิ้นปีก็ต้องยื่นด้วยแบบภงดหนึ่งกด้วยนะครับฉะนั้นสี่สิบวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองเนี่ยจะจ่ายเท่าไหร่ไม่ต้องสนใจ นะครับมีหน้าที่จะต้องยื่นในแบบภงดหนึ่งเสมอ นะครับสิ้นปียื่นหนึ่งกอีกครั้งหนึ่งนะครับ